สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาขายของอะไรแต่อย่างใดนะ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำแบรนด์แบรนด์หนึ่งให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ ก็มีชื่อว่า Aries Gold ซึ่งตอนตอนเนี้ยเขาอยากจะมาทำการตลาดออนไลน์ในบ้านเรานะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยจริงๆก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ อยู่ประมาณ สองสาม เจ้านี่แหละ แต่วันนี้เขาหยิบยกมาให้ผม สี่ห้า ตัวนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวที่เขาคิดว่าขายดีแล้วก็อยากเอามาโปรโมทในประเทศไทยนะ อันนี้ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่มีจำหน่ายนะครับ ซึ่งร้านที่ผมจำหน่ายเห็นหลักๆ ก็จะมี Watches Up นะ อันนี้เราสามารถค้นใน Google ได้เลยนะ ลองพิมพ์เข้าไปเลยก็มีรายละเอียด แล้วก็เขาก็ขายอยู่นะ วันนี้เราก็สามารถติดต่อร้านเขาได้เลย แต่ของผมวันนี้แค่จะเอามารีวิวแล้วก็พูดเฉยๆ ว่ามันมีรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็ตัวไหนที่น่าสนใจนะ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ Infinium ของเจ้า Aries Gold นะ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยเขาก็จะเน้นแบบงานประกอบมือ วันนี้เราจะไปดูกัน หนึ่ง ตัวออโต้ที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้คือหน้าตาของกล่องของเขานะครับ Aries Gold ซึ่งตัวนี้เป็นแบรนด์จาก Singapore นะ ตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดนะ การแกะกล่องของเจ้าเรือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะผมว่ากล่องของเขาทำออกมาได้ค่อนข้าง ดูดีนะ เป็นสีออกสีน้ำเงินเข้มๆ สีกลมนะ ก็เราอาจจะเห็นสีนี้ตามงานแต่งทั่วไปนะ ซึ่งมีเกลื่อนมากนะ สีนี้นะครับ แต่สวยนะ เขาทำกล่องออกมาได้ค่อนข้างสวย ตัดกับสีดำนะครับ ซึ่งซึ่งดูดีเลยนะ ก็นี่นี่คือตัวนาฬิกาของเขานะครับ มาพร้อมกับตัวใบรับประกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับใบรับประกันตัวนี้ก็เวลาเราซื้อทุกครั้งก็เหมือนกันนะ เวลาเขาก็จะลงรายละเอียดให้เรียบร้อย พวกนี้จะรับประกัน สอง ปี แต่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรเกี่ยวกับ ตัวเครื่องต่างๆของเจ้ายี่ห้อนี้นะเขาจะ service แบบ lifetime เลยนะ หมายถึงว่าตลอดชีวิตหมายถึงอาอาจจะมีตัวนั้นตัวนี้ที่เกี่ยวกับการผลิตมาที่มันหลุดหรือมันเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกนี้เขาจะ service แบบว่าชั่วชีวิตเลยนะครับ อันนี้เขาการันตีมาแบบนั้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่แหละนะ น่าจะเป็นจุดขายของเขานะครับ ตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์ Infinium นะครับ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยมันจะเน้นงานประกอบมือแล้วก็เป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นอัตโนมัติหน้าตาออกเป็นแบบ skeleton นิดๆนะ ตัวนี้จะใช้ชื่อรุ่นว่า El Toro รุ่น G เก้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งดูป้ายนี่คือป้ายของเขานะครับ นี่คือชื่อรุ่นของเขานะครับ G เก้าศูนย์ศูนย์ห้า RGBK ตัวนี้จะราคาอยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง เหรียญ ก็ตกประมาณหมื่นกลางๆนะครับ เป็นนาฬิกาอัตโนมัติเครื่องญี่ปุ่นนะ พวกนี้เขาจะใช้เครื่องจากมิโยต้าแปด แปดสอง เอส ศูนย์ นะครับ จากญี่ปุ่นนะ สำรองพลังงานประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เรามาดูลักษณะพิกัดของเจ้าเรือนนี้กัน ตัวนี้หน้าปัดนะครับ ของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของเจ้าเรือนนี้จะอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ เนาะ แล้วก็ ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเรือนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่นะ อ่า ใช่จริงๆด้วย ตัวนี้ดูในรายละเอียดเขาบอกว่า สี่สิบสาม มิลเนาะ ก็ ก็คงหมายถึงตัวเรือนด้วยนะครับ ตัวนี้จะ สี่สิบสาม มิลนะ ความหนาของเจ้าเรือนนี้จะอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้จะใช้หูสายที่ นี่ นะครับ จะอยู่หูสายเบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็เป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปนะ สายตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมเห็น ผมเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันสวยมาก แล้วก็งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนามาก คือเทียบเท่างานสวิตได้เลยนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะใช้เครื่องญี่ปุ่นนะ คือแล้วก็จะมีแบบไอตัว spring bar หรือว่าเรา หรือเราจะเรียกกันภาษาไทยว่าเป็นสลัก สลักตัวนี้จะเป็นสลักแบบ พวกใน ในรายการสมัยใหม่ หรือว่าในรายการ ระดับสูงๆ อย่างพวกโอเมก้าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่หลังๆมาเนี่ยเขาจะทำเป็นสลักแบบดึงออกได้เอง เหมือนพวกสมาร์ทวอทช์อะไรต่างๆ ที่ ที่เราสามารถเปลี่ยนสายกันเองโดย โดยไม่งอเครื่องมือนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้มาแล้วนะ สายของเขาค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็แข็งแรงมากนะ ตัวนี้นะ บานพับเป็นแบบปีกผีเสื้อนะครับ ค่อนข้างที่จะหรูมาก คือ คือเหมือนงานสวิตเลยนะ แต่ตัวนี้เป็นงาน Singapore นะครับ งานทำมือนะ งานประกอบมือนะครับ ตัวหน้าปัดของเขาเนี่ย โอ้โห แบบผมบอกเลยว่านาฬิการะดับหมื่นกว่า หมื่นกว่าบาทนะครับ เครื่องญี่ปุ่น แล้วก็งานทุกชิ้นที่ ที่เราเห็นตรงนี้เป็นคนคนเดียวที่ ที่เชี่ยวชาญในรุ่นนั้นๆ หรือว่าในซีรีส์นั้นๆที่เขาจะประกอบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะ อ่า ก็ตัวรุ่นนี้นะครับ การดีไซน์ของเขานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะต้องมีช่างคนใดคนหนึ่งที่ที่ประจำอ่ะที่จะสามารถประกอบพวกเรือนที่แบบต้องการรายละเอียดเยอะๆอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะมีคนไม่เยอะแหละนะครับ ที่จะประกอบเจ้ารุ่นนี้ โดยเฉพาะซีรีส์นี้นะ แล้วก็สีหน้าปัดเนี่ย ออกเป็นสี copper นะครับ ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนแบบมีความหรูหรานิดหน่อยนะครับ บวกหน้าปัดที่เป็นแบบ skeleton นะ ดูเป็นนาฬิกาคลาสสิกที่แบบให้ความรู้สึกแบบแพงอ่ะ เออ มันให้ความรู้สึกแบบแพงอ่ะ เนาะ ตัวเรือนก็ทำจาก stainless steel นะครับ อ่า เป็นสี rose gold ด้วยนะ ตัวนี้นะ อ่า แล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบฝาเกลียวนะครับ โชว์เครื่องนะครับ ตัวนี้จะใช้อย่างที่บอกเป็นเครื่อง Miyota แปดสอง เอส ศูนย์ นะ ก็สำรองพลังงานประมาณ สี่สิบ นิดๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเข็มวินาทีของเจ้าเรือนนี้นะ นี่เรามาดู ถ้าเกิดเราเห็นปลายเข็มวินาทีตัวนี้มันจะมีลักษณะเป็นรูปตัวบวกนะ ซึ่ง ออกแบบได้ค่อนข้างที่จะแบบดูดูแบบมันหรูอะดูดูออกหรูเลยอะนะ แล้วก็แบบดูแบบนาฬิกาแบบเออ มันดูหรูแล้วมันดูดีแล้วก็ที่สำคัญนะเครื่องพวกนี้มันทนทานมากๆนะครับ อ่าแล้วอย่างที่บอกนะครับ สายตัวนี้ก็ทำทำออกมาแบบในแบบ High Quality เลยนะ คือ คือจัดอยู่แบบระดับสูงแล้วก็หนาแบบหนามากๆนะ ถ้าถ้าใคร ได้เห็นแล้วก็ได้จับดูแล้วเคยรู้จักแบรนด์แบรนด์นี้อยู่นะ แล้วก็โดยเฉพาะในซีรีส์นี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะรู้เลยว่าสายของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆ แล้วก็ดูทนทานมากๆนะครับ เหมือนงานพวกสวิตต่างๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะหนากว่าด้วยซ้ำนะครับ คือ ตัวหน้าตาแบบนี้เราอาจจะเคยเห็นได้ในหลายๆซีรีส์ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยเครื่องตัวนี้สามารถแฮกเข็มวินาทีได้แล้วนะ ถ้าเป็นตัวก่อนๆเนี่ยหรือว่าในรุ่นเวอร์ชั่นก่อนๆเนี่ย เวลาเราดึงเข็มวินาทีอ่ะมันยังแฮกไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยทางทางเขาทำออกมาแบบเอาใจลูกค้าเลยนะครับ ได้ยินเสียงกระซิบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำออกมาให้มันแฮกเข็มวินาทีได้ ซึ่งก็ตอบโจทย์การตั้งเข็มที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ โดยโดยรวมแล้วนะเรือนนี้นะผมบอกได้เลยว่าใครที่ชอบหน้าตาลักษณะ skeleton และใส่ดูเพื่อเพื่อเพื่อคนใส่จะได้ดูดีมากยิ่งขึ้นอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดเรื่องในการดูเวลาเนี่ยผมว่า อ่ายังห่างชั้นหมายถึงว่าดูค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัดต่างๆ หรือว่าดูตัวเข็มการบอกเวลาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเน้นความหรูหราแล้วก็ความสวยงาม หรือว่าเน้นคนใส่มากกว่านะครับ ก็พูดได้ประมาณนั้น นะครับผม โดยแล้วโดยรวมแล้วนะงานของเขาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับในในระดับหมื่นกว่าบาทผมคิดว่า มันมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ดีเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ส่งตรงมาจาก Singapore มามามาให้ผมคุยเลยโดยเฉพาะนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าชอบแบรนด์นี้ก็อาจจะมีออกมาสัก สามสี่ ตัวนะ เพราะว่าอาจจะเอามาสักพูดมาสัก สามสี่ ตัวเนี่ย ยังไงลองติดตามชมนะครับ ก็จะพยายามหยิบยกรุ่นที่แบบฮิตๆกัน แล้วก็เรือนที่เขาแนะนำนะ ก็ตอนนี้ก็ทยอยเดินทางมากันนะครับ อ่า ก็โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลูมิไบค์หรือว่าพายน้ำเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในตอนกลางคืนนะครับของเจ้ารุ่นนี้กันนะ ว่ามันจะแจ่มแค่ไหนนะ งานของเขาผมก็เพิ่งได้จับพร้อมๆกับเพื่อนๆเห็นตอนนี้แหละ จริงๆก็ได้ยินมามานานพอสมควรแล้วนะ แต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสเห็นแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาหยิบอะไรจับอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานค่อนข้างดีนะ โดยผมเห็นแวบๆเนี่ยผมนึกว่าเป็นเครื่องทิโซ่ตัวนี้นะ ก็งานของเขาค่อนข้างดีนะ การการปรับแต่งจักรกอกหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ย เวลาเราดึงเวลาตั้งเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ผมจะให้ดูจุดเด่นของเจ้าเรือนนี้นะ นี่ผมจะซูมเข้าไปนิดนึงนะ เพื่อนๆดูนะ เรากดเข้าไปใช่ไหมครับ เราจะเห็นตัวจักรกองมันวิ่งเลย นะครับ ซึ่งแบบดูดีมากๆนะครับ คือเราเราดูแบบใครที่ชอบเป็นพวกช่างหรือว่าพวก mechanic อะ อยากดูกลไกการทำงานของเครื่อง หรือว่าชอบดูกลไกของเครื่องอะตัวนี้ตอบโจทย์มากนะ เนี่ยนะครับสมมติผมจะดึงมาหนึ่งล็อกนะเราก็จะเห็นตัวสปริง ตัวตัวตัวแป้นแป้นทับจักรของจักร จักรเข็มนะครับ ขยับ นะครับ นี่นะครับจับเห็นไหม มันหมุนไปทางไหนเห็นไหมเข็มมันก็จะหมุนไปด้วย ซึ่งแบบ เห็นชัดเจนมากนะครับ และเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคำว่า Sapphire Crystal นะครับ ตัวนี้เป็น Sapphire หมดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยี่ห้อนี้จะใช้กระจก Sapphire หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะมาหยิบยกให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็แนะนำกับเจ้าแบรนด์แบรนด์นี้นะ สวยมากนะ พอเรากดเข้าไป ถ้าเราลองหมุนเม็ดนะ มันจะเป็นการขึ้นลาน เห็นไหมครับ เห็นดูดูตำแหน่งนี้นะ เห็นไหมครับ มันกำลังม้วนอยู่ มันกำลังม้วนลานอยู่นะครับ ซึ่ง ดีมาก ใครที่ชอบแนวนี้นะ ผมบอกเลยว่าดีมาก ตอนนี้ผมไม่ได้ขายนะ ใครลองติดต่อดูนะ ผมเห็น Watches Up มีมีเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะ ผม search อยู่ดูในตรง dealer ของประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆลองไปสอบถามร้านเขาดูได้เลยนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าน่าจะมีแล้วนะ ไม่รู้ไม่แน่ใจราคาเหมือนกันนะ อันนี้เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนกลางคืนกันเนาะ อ่าลองไปดูกันนะครับ ป้า โอ้เดี๋ยวก่อนนะผมขอปรับโฟกัสนิดนึง โอ้ คือแบบ เฮ้ย เข้มมากอะแล้วก็มีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาทีเฮ้ยผมบอกเลยว่าเรือนนี้เจ๋งมาก ไม่นึกว่ามันจะออกสปอร์ตได้ขนาดนี้นะ ผมนึกว่าจะมีบางๆนะครับแต่ว่าปรากฏว่ามีทุกเข็มเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวินาทีนะเฮ้ยจัดว่าดีมากรุ่นนี้นะ โดยเฉพาะตัวนี้นะใครที่ชอบแนว skeleton แล้วก็กลางคืนพอดูได้แบบนี้ด้วยนะเฮ้ยตอบโจทย์นะตอบโจทย์มากๆก็ประมาณนี้นะครับถือว่าดีเลยนะ มีตัวเข็มวินาทีนิดๆด้วยวิ่งดูนะ อ่าก็โอเคนะครับ อ่าจบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับลูมิไบหรือว่าพายน้ำในตอนกลางคืนของเจ้าตัว El Toro G เก้าศูนย์ศูนย์ห้า G นะครับซึ่งตัวนี้ในรายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะแล้วก็ลองไป search ดูสำหรับคนที่แบบออยากสั่งซื้อออนไลน์เต็มพิกัดเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อจากเว็บ Singapore ได้ของเขาได้โดยตรงเลยนะครับก็อยู่ในราคาประมาณหมื่นกลางๆพอเรา ซื้อเสร็จนะเขาก็พอเราได้รับของเสร็จเนี่ยมันก็จะมีให้ลงทะเบียนแล้วก็ลงทะเบียนในในในเว็บไซต์เขาเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า ตอนนี้เขาอยากเน้นการทำตลาดของร้านที่แบบ ออยู่ในออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะถ้าเกิดเราไปดูใน dealer ต่างๆของประเทศต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเวียดนามเยอะมากโดยเขาแบบจะเน้นแบบเว็บไซต์เลยนะแล้วบ้านเราอย่างเงี้ยก็ก็ค่อนข้างที่จะ ยังยังมีอยู่ไม่เยอะแต่ว่ากำลังจะเริ่มมีมานะครับใครที่สนใจแบรนด์แบรนด์นี้นะแบรนด์จาก Singapore โดยโดยเน้นงานคุณภาพแล้วก็งานค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็คุณภาพดีแต่ว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยไม่ได้คิดเองนะเขาไปหยิบยกจากเครื่องญี่ปุ่นมาใส่ ซึ่งก็เข้าใจได้เลยว่าแบบเออเขาถนัดงานออกแบบงานดีไซน์ซึ่งแบรนด์แบรนด์เนี่ยมันแตะมันมันเริ่มต้นมาจาก เจ้าของเขาแบบ รับแต่งนาฬิกาหรือว่าอาจจะเป็นการ เพิ่มตัวนั้นตัวนี้ของนาฬิกาที่ของของลูกค้าของเขาเนี่ยอย่างการเพิ่มตัวหนังสือการใส่ชื่อซึ่งพวกเนี้ยทำได้หมดมันเป็นการที่จะเป็นแบบทำเฉพาะเรือนเลยก็ได้อย่างสมมติเพื่อนๆซื้อเรือนนี้ไปเลยอยากให้เขาสลักเป็นชื่อของเพื่อนๆติดลงหน้าตรงกระจกอย่างเงี้ยมันก็ทำได้นะครับเราสามารถออเดอร์ไปในบนเว็บไซต์ของเขาแล้วก็บอกให้เขาได้เลยนะซึ่ง อันนี้เป็นเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะทำแบบเอาใจเป็นแบบ personal ซะส่วนใหญ่ก็คือเจ้าของของเขามาเริ่มจากแบบนั้นเขาก็เลยอยากคงเอกลักษณ์แบบนั้นไว้นะซึ่ง ใครที่ชอบอะไรแนวๆนี้นะผมว่าน่าสนใจน่าสนใจมากยังไงลองไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเขาดูได้นะครับแล้วก็ถ้าใครซื้อผ่านเว็บไซต์ของเขาก็อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะครับเขาก็จะมีการันตีเนาะ อย่างที่คุยไปนะครับ โอเค วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเจ้ายี่ห้อนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตามมาอีกประมาณ สามสี่ ตัวนะ ยังไงก็คอยติดตามนะครับ ก็อาจจะมีความรู้สึกแบบเรียวๆหน่อย ก็ว่าไม่ได้มาขายของนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสยังไงได้รับการตอบรับเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะครับ แต่ก็ต้องอดูต่อไป ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเนาะ ยังไงเราก็ save save ตัวเองหน่อยเนาะ ดูคลิปเล่นๆอยู่บ้านนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็สามารถ ตอบสอบถามได้รายละเอียดของเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนละครับ สวัสดีครับ